สวัสดีครับผมลมเด็กลานน้องวันนี้พี่ลมจะมาให้เกร็ดความรู้น้องๆนะครับสำหรับรถ Isuzu Go Series แล้วก็ Isuzu D-Max นะครับนี่ฮะของพี่ลมความร้อนมันขึ้นเร็วแล้วน้ำหายนะฮะว่ามันเป็นที่อะไรนะฮะนี่ครับนี่ฮะ มันเป็นตามดนิดเดียวนะ เป็นตามดนิดเดียวนะ300 บาทนะฮะเราซื้อมาเปลี่ยนเองแต่ว่าต้องถอดหมดเลยนะ ต้องถอดเทอร์โบต้องถอดอันนี้ออกหมดเลยนะฮะตรงนี้นะ นี่ฮะนะ แบบตัวนั้นนะ นี่ น้ำวนเขาเรียกน้ำวนนะฮะแล้วนี้ทีนี้มาดูว่า ความร้อน ขึ้นเร็วมันเกิดจากอะไรบ้างนะฮะนี่ครับ วาล์วน้ำนะฮะ วาล์วน้ำนะ วาล์วน้ำนี่ก็คือวาล์วกักน้ำนะฮะ เราจะสังเกตง่ายๆคือนะจับตรงนี้ร้อนจีเลยนะ แล้วก็ จับท่อล่างเย็นเลยนะเราสังเกตง่ายเย็นเลยนะอันนี้เกิดจากวาล์วน้ำ เกิดจาก วาล์วน้ำนี่ท่อร้อนอย่างเงี้ยมันเกิดได้2สาเหตุปั๊มน้ำด้วยนะ ปั๊มน้ำตัวนี้นะ เกิดได้2สาเหตุนะมีอาการเดียวกันนะเราจับตรงนี้ร้อนแล้วไปจับข้างล่าง เย็นนั่นแหละมี2อาการวิธีการเปลี่ยนตัวนี้นะนี่ฮะ ทีน้องๆเฮ้ยถอดออกมาแล้วครับนี่ มันเก่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็600 บาทนะ600เฮ้ย700 บาท700 บาทนะฮะ ของแท้นะ700 บาทนะฮะ นี่ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยน้องใส่ไปเลยอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะอันนี้บางทีน้องไม่รู้นะขันไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ รั่วนะเอากาวทายังไงก็รั่วเพราะอะไรนี่ ยางนี่ฮะแควกยางออกมานะเห็นนะ บางคนไม่รู้นะแต่ทีนี้เราก็ทำความสะอาดนะเดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอานี่วางลงไปอย่างนี้นะ มันจะลงเบ้าอย่างนี้มันสนิทนะ มันจะสนิทอย่างนี้นะ จริงๆแล้วไม่ต้องใช้กาวเลยนะ แค่แปะลงไปเฉยๆนะ บางคนบอกว่าใช้ทา นะผมบอกว่าไม่จำเป็นนะเนี่ยเพราะมันมีลูกยางตัวนั้นอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นนะ เนี่ยเห็นไหม นิดเดียวนะแต่บางคน ไม่รู้นะกดทับลงไป มันก็ปิ้นฉีกพังหมดนะฮะ เคล็ดลับนิดเดียวนะอันตรงนี้นะฮะ เก็บความรู้วันละนิดวันละหน่อยนะ มีอะไร ทัก มาได้ครับผม ยินดีให้คำปรึกษา โอเคนะวันนี้ได้วิ่งแล้วนะ